ว้าวมาก ขนมหวานสาคูน้ำกะทิข้าวโพด ดูธรรมดาธรรมดา แต่อร่อยไม่ธรรมดานะจ๊ะ ว่าแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย แม่ฝนก็จะตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ต้มให้น้ำเดือดจัด แล้วก็เทสาคูเม็ดลงไปนะคะ คนให้สาคูสุกสม่ำเสมอกัน แต่เวลาต้มไม่ต้องให้สุกหมดนะคะ ให้เหลือสีขาวๆตรงกลางหน่อยนึง เขาเรียกว่าตากบค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะ เราก็จะเตรียมน้ำเปล่าเอาไว้ แล้วนำสาคูที่เราต้มแล้วใส่ลงไป คนๆล้างแป้งที่ติดอยู่กับสาคูให้ออกให้เหลือน้อยที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยสาคูจะได้ไม่อืดนั่นเอง เสร็จแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งกระทะต้มน้ำให้เดือดเหมือนเดิม นำข้าวโพดค่ะ ฝานเอาเฉพาะเนื้อแล้วก็นำไปต้ม เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำน้ำกะทิกันละค่ะ แม่ตั้งกระทะและใส่น้ำกะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย แต่วันนี้แม่ฝนไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ ความหวานขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ เติมเกลือลงไปอีกนิดหน่อย คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะนำสาคูที่เราล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ กรองเอาเฉพาะเนื้อใส่ลงไปในน้ำกะทิได้เลย ตามด้วยข้าวโพดที่เราต้มไว้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต้มต่อไปประมาณหนึ่งนาทีก็พอนะคะ แล้วก็ปิดเตาตักเสิร์ฟได้เลยทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วของหวานก็ต้องเข้าค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองทำนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย